ทำไมคุณถึงอนุญาตล่ะคะ
คงจะเป็นเพราะริสาแล้วมั้ง
ทำไมคะ
ผมไม่เคยเห็นริสามีความสุขอย่างนี้มาก่อนเลย แล้วอีกอย่างหนึ่ง ผมรู้สึกถูกชะตาเจ้าหนุ่มคนนั้น
แต่คุณอย่าลืมนะคะ ว่าคุณแม่กำลังจะจับให้ลิสาไปคู่กับลูกชายของคุณหญิงนิรุบลนะคะ
นั่นแหละ เป็นเรื่องที่ผมต้องเจรจากับคุณแม่
แล้วนี่คุณทำยังไงเนี่ยคุณพ่อถึงได้ยอมรับน่ะ
อ้าวผมว่าเป็นคนมีเสน่ห์นะครับผู้ใหญ่ก็เอ็นดูอุปถัมภ์อุ้มชูมาตลอด
หมั่นไส้ แต่มี แต่มีอยู่คนหนึ่งแหละที่เกลียดคุณเท่ากระดูกดำ
ใครไม่ทราบ
คุณย่าของฉันนะสิ
<laughs> นั่นน่ะนะกรณียกยกเว้นนะจ๊ะเพราะว่ายังไงผมก็คิดว่าผมยังมีแต้มต่ออยู่ ดูดูแล้วว่าคุณพ่อคุณเนี่ยเหมือนกับว่ามีใจผมไม่น้อยทีเดียว
แต้มต่ออะไร
อุ้ยอุ้ย แต้มต่ออะไรอย่าไปหยิกเจ็บนะก็แต้มต่อที่ผมได้พบกับคุณทุกวันไงครับ
สา นี่อุ้ยเบรกไม่อยู่ เจอร้านน่ารักร้านหนึ่งน่ารักมากเลยเล่นมิวกันแล้ว
เดี๋ยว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 สาวๆจ๋านี่เดินซื้อไล่กันมาจนขาลากแบกไม่ไหวแล้วนะนี่
โธ่เอ้ยมืดน่ะมันจะเป็นอะไรไปหนักนิดหน่อยไม่เห็นเป็นไรเลย
นี่แต่ว่า กว่าจะแบกของพวกนี้กลับไปที่ร้านอาหารที่เรานัดว่าจะไปกินข้าวนะมันไกลนะเดี๋ยวจะแบกไม่ไหว
โอเคโอเคถ้าแบกไม่ไหวก็เอาไว้ตรงนั้นแหละเอาไว้ให้พวกผู้หญิงอย่างเราเนี่ยแบกเองก็แล้วกัน
ใช่
เอาอย่างนั้นผมทิ้งไว้จริงๆนะ
ก็ทิ้งไว้สิ
แน่นอนไปเถอะไปแล้ว
แบกกลับกันเองนะ
อ้าว
ค่ะ โอเค ไหวไหมเนี่ย
แบกไม่เข็ด แบกกันไม่เข็ด
โหเป็นไงล่ะ
สนุก
สนุกกระเป๋าฉีกเลยอ่ะ
อ้าว
นะ
ไหนดูสิทิ้งเสื้อไว้ด้วยอ่ะ
เออทิ้งของ อืม เยอะเลยอ่ะ
โหอะไรเนี่ย
นี่จะเดินเดินกันถึงไหมเนี่ยฮะ
ไหวไหมเอาเอาถุงมานี่บ้าง มาเดี๋ยวนั้นถือสองคนก็ได้
โอ้
โอ้ย
นี่นี่ซื้อทำไมนะเนี่ย
โอเค อ่ะมาถือ
โอ้โห นี่
มาถือสองคน
อืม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 เดิน
ไหวเหรอ โอเค
เอางี้นะ
อ่าไป
อ่ะ
นี่เดี๋ยวเราเอาของพวกนี้ฝากไว้ร้านนี้ก่อนก็แล้วกัน
เออ
อ๋อ
สา ไอ้สองคนเนี่ยยังอยู่นี่อยู่เลยดูจักรยานสิ ยังไม่ไปไหน
ไม่ต้องสนใจอ่ะเราเข้าไปในร้านกันเถอะป่ะ
อืม แขนไอ เออนะ
อ๋อ
เออหิวแล้วเนาะ หนักจริงเลย
ได้เลยไหม
ได้ยังครับ ไหนแล้ววะอ่า
นะ
ไหวไหม
เออ ไง
เฮ้ยนั่น อันนี้ของเขานี่หว่า พวกคุณบอกเองนะว่าขนกันไหว
ก็ไหวอ่ะ อ่า
หิวไหมจ้ามืด
เออถ้างั้น มื้อนี้มืดเลี้ยงเองนะจ๊ะ
อืมดี
แต่ว่า มืดไม่ได้เอาเป๋าตังมา ไอ้ไม้
อืม
มึงเลี้ยง
ได้ได้ไม่มีปัญหาเป๋าตังค์ผมอยู่กับคุณใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราสั่งกันเลยก็แล้วกัน
ใช่ใช่
นะอยากกินอะไรสั่งเลย
หิวมากเลยเร็วเร็วเร็ว
อ่ะเอาอะไรเอาอะไรเลือกเลือก
โอเค อ่ะดูเมนูก่อน
มาเหรอ อืม
นี่ไหม เอาไหม
ทีนี้นะไม่ยอมไปเราได้ของเยอะน่ารักมากเลยอ่ะอืมของน่ารักมากเลยแต่ว่าซื้อมาฝากมืดด้วยนะ
นี่ไหม แอบดูขอบใจหมดแล้วเนี่ย
อ่า
อิ่มแล้วง่วง
มาละ ไปซะนานเชียว
อืม
เฮ้ยจ๋า เมื่อกี้เนี้ยนะเห็นผ้าพันคอร้านตรงนู้นน่ะ
อ๋อ
สวยน่ารักมากเลยล่ะอยากได้อีกแล้ว
เหรอถ้างั้นเออไปดูกันไหมไปมะ
ไปไปเลยนะไปเลยนะ
เอาเดี๋ยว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 สาวสาวอย่างงั้นเอากระเป๋าตังค์ผมมาก่อนไงผมจะได้จ่ายตังค์ที่นี่
อ๋อไม่เป็นไรหรอกไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มาไปแป๊บเดียว
อืมแป๊บ
เดี๋ยวก็มา
ตรงนี้เหรอ
เดียวอืม
อ่า
โอเคได้ได้
ลูกจ๋าหยิบกระ
นะ
เดี๋ยวผมนั่งรออ่ะมืดอยู่ตรงนี้แหละ
หยิบกระเป๋าให้แขหน่อยสิจ๊ะ
ซื้อมาฝากเลยนะเจ๊
ซื้ออะไรแล้วเพราะมันคอ
ผ้าพันคออ่ะ
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวสั่งไอติมรอ
โอเค ฮ่า
เราสองคนนี่มันโชคดีโชคดีนะ
เฮ้ย มึงไปก่อนนะเว้ย เดี๋ยวกูจัดการทางนี้ นะค่อยๆไป
เอานะเดี๋ยวไปก่อนนะ มึงระวังตัวนะ
โอเค
ไอ้ฉันเลยอยากจะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
แสบเหลือเกิน
หน่อย
อ่า นี่ ไปดักดูที่จะว่าไงบ้างมาแล้ว มาเหรอ
เอ๊ะ เดี๋ยว
นี่ นี่คุณรู้ไหมว่ากฎหมายที่มันรุนแรงขนาดไหนอ่ะนี่ผมหนีมายังไม่ได้จ่ายค่าอาหารเขาเลย เอากระเป๋าตังค์มา
ฉันจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว
<laughs> ดูหน้าคนหน้าแตกเนี่ย
เป็นยังไงล่ะรู้สึกไงบ้างเวลารอคนนานๆอ่ะจะได้รู้สึกเหมือนกับที่ฉันรอนานเมื่อกี้เนี่ย
นี่แกเผ็ดเราได้เนี่ยเข็ดจริงเลยว่ะ
อืมแสบไหมล่ะ
ไม่นึกเลยนะว่าจะเก่งกาจขนาดนี้
เออแขนี่เดี๋ยวเราจะไปวาดรูปตรงนู้นน่ะเรามองมุมเอาไว้แล้วตรงกังหันน่าจะไปด้วยกันมะ
อ๋อ ไม่หรอกเพราะว่าฉันมองมุมไว้ตรงนี้นะสวยมากเลยล่ะไปกันเถอะไหม อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
ไปกันเถอะจะมืดไปแล้วไปแล้ว
ถ้างั้นฉันไปแล้ว
เฮ้ยมึงมึง มึง ไปดิ
เดี๋ยวดิให้เดินอีกนิดนึง นะ
เออ
อืม
<laughs>